กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายเฟรดดี้ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเด็ก The Baby in Yellow นะครับ โฆษณาไม่ได้ข้ามด้วย โอเค เป็น โอ้ย เกมนี้ก็คือเกม The Baby in Yellow หรือเด็กสีเหลือง เหลือง เด็กสีเหลืองที่ยังเป็นทารกอยู่ โอ้ย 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 เออ หวัดดี ไอเด็กน้อย หวัดดีเด็กน้อย ไป เฮ้ย ซีโฟ เฮ้ย เด็กนี่ดิ ผู้มีการย่องด้วย เอาละ เอาอะไรหนู นมเหมือนตามเคยใช่ไหม หนูเอ้ย กินซะ เอาละเบบี้ เด็กเองอึแตก แตกเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะครั้งที่ ไอ้พ่อ เฮ้ย จอห์น เอ้ย พ่อ ที่ฉันไม่เป็นพี่เลี้ยงเด็กใน เด็กเดียว เฮ้ย ไอเด็กนี่ เจ้าเด็กนี่ แถมมันยังมีมันนะ แถมมันยังเคยเป็นแผลที่เขาด้วยเหรอ น่าจะไม่นานนะ พอดูจากสภาพเลย เดี๋ยวมันน่าจะ ไปโต เออ ไอเด็กนี่ไปนอนได้แล้ว เออ ไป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  เอ้ย ไป ไปนอน เอาตุ๊กตาแมวไป เด็กไป เดี๋ยวอ่านหนังสือให้ดู เอาละ เอาละ นิทานประดับประดา มีแมวตัวหนึ่ง ได้พบกับ ได้หาอะไรสักอย่าง ไปเจอกับเด็กคนหนึ่ง และแมวนั้นก็พูดว่า เฮ้ เจอสวน ดักแบด เออ ไม่ใช่ อะไรอย่าง และแมวกับเจ้าชายคนนั้นก็ได้ไปดูที่สวนของเจ้าแมว ดูนั่นสิ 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 แต่เจ้าชายคนนั้น <laughs> ทนไม่ไหวกับสิ่งที่แมวพูดก็เลยกวาดล้างดอกไม้ทั้งหมด และฆ่าแมวตัวนั้นทิ้ง เออ ได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ว่าแต่นี่คืออะไร โอ้ นี่มันต้องใช้กุญแจงั้นเหรอ นี่ไง กุญแจ Sir อะไรเนี่ย โอ้ย ใครมันทิ้งอะไรตรงนี้ ไปละ มา โอ้ย เออ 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 เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ลูกป่า โอ้ นี่มันแมว โอ้ แมว โอ้ แมว โอ้ โอ้ย ปวดสมอง โอ้ แมว แมวนี่ โอ้ แมว เดินไปเร็ว เว้ย แมว ตอกเต็ก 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 ปกติ The Black Cat จะกลับมา น่าจะเป็นในปี 2022 วู้ ไปดีกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยห้องนี้ ห้องกากมากเลย เออ เอย เวลานอนแล้วสินะ เออ จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว โอ้ย จะหลับแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ย เบบี แท็กซี่ โอ้ย จะร้องอะไรนักหนาเจ้าเด็ก เดี๋ยว มันอยู่ไหน เฮ้ย ที่ฉันเลี้ยงเด็กหรือเลี้ยงปีศาจ ศาจที่ยังเป็นวัยเด็กอยู่เนี่ย เฮ้ย ทำไมคลานเร็วขนาดนี้เนี่ย นี่พ่อ นี่พ่อ เองเนี่ยเป็นปีศาจ เป็นโซนิกหรือไงเนี่ย โอ้ย ก็ไปนอนละ โอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมค่าเดือนสัก 20,000 บาท บาท ไม่สิ โอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมให้ฉันมาเลี้ยง เออ เออ ขี้ เออ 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 ทำไมรู้สึกว่าขี้เต็มหน้าเลย
Hey ladies, drop
เออ โฆษณา เออ เออ วันในคือวันที่สอง โอ้ย ก็ <coughs> น่าจะต้องอัดต่อ โอ้ย ไป night two ในวันที่สอง โอ้ย โอ้ย เออ เด็กนี่ เฮ้ย ไปไหน ไปไหนเนี่ย เจ้าเด็กนี่ เฮ้ย มันไปไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อ อยู่นี่ใช่ไหม มา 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 และ เฮ้ย ฟีดมันอีกแล้ว เออ ต้อง อ่ะ มันอยู่ไหน เฮ้ย นี่ ชอบเล่นคาถาอาคม คมอยู่เรื่อยเลย เอาละ เอาละ เด็ก โอ้โห ชอบเล่นคาถาอาคมสินะ ชอบเล่นขนาดนั้นเชียว ชอบเล่นใช่ไหม ได้ เอาอะไรหนูอยู่นิ่งๆ นะ จอด โอ้ย ใช้พลัง พลังไม่ได้เลย โอ้ย เดี๋ยวไปอันนี้แล้วกันนะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนมีชีวิต เตะ มันไปสิ โอ้โห ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ แอบไม่เนียนนะ แอบไม่เนียนนะ เฮ้ย มานี่เลย วะ โอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย มันเร็วอย่างสายฟ้าแบบ เฮ้ย แก เอา เอา เฮ้ย ทำไมสมองน้อยอย่างงี้เนี่ย เฮ้ย เตรียมตัวไปรับอึของเด็กนั่นเร็ว เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ปวดหัวจังเลย เฮ้ย วาร์ปได้อีก ไอเด็กนี่ ไอเด็ก ก็ว่าอยู่ทำไมให้ฉันมาเลี้ยง โอ้ย ไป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  อยากได้ตุ๊กตากระต่ายนะใช่ไหม เดี๋ยวฉันปิดประตูก่อน เอาละ เอาละ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ กระโดด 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 เอาละ กระโดด กระโดด อะไรอีก เฮ้ย เด็กกี้คงมา เฮ้ย อะไร มามามา เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เฮ้ย กระโดด แล้วก็กระโดด กระต่ายกระโดด กระโดด กระโดด แล้วกระโดด แค่นี้แหละ แค่เนี้ย ไปนอนละ โอ้ย โอ้ย ไปนอนสักทีก็จะได้นอน What? อะไรเนี่ย ว้าว มันคือกล่องบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย ไปนอนละ ตูม กลายเป็นโกควัน ตูม กลายเป็นโกคลันไง ไง